สิพาไป
ไป
ยากตายมึงเนาะโอ้ย
ออกมาซอกหาผัวข่อยเนาะ
ซอกหามึงยากคนอื่นเนาะ
ยากให้เจ้านี่ตัว
มึงขี้ข้านเนาะ เรื่องผู้ผัวเมียนี่
ไม่ยากเจ้า ยากผู้ใดเดี๋ยวนี้
ไอ้ยัน ผู้ยักษ์ มาเบิ่งเมียผู้ใดเนี่ย มาเบิ่งเมียผู้ใด เออ เมียยันบ่ ใส่หัวตัวเปิ้น คนไหน
เดี๋ยวป้าขอคิดเบิ่งก่อน
เออเอา
ผู้ใดผัวข่อย
เออ
ปาด
อันนี้ก็ผัวข่อย
เนี่ย อันนี้หัวคือกัน
อันนี้ก็ผัวข่อย ผัวข่อยทั้งสอง
เอา
มึงยัก มึงไปไล่เขาตอนไหน เอาจักแล้วจังไหนนี่
นี่ล่ะ
มึงหลับสิ
ตบต้นดี นี่ สายันอันนี้ผู้หยัก หัวตัวมึงจะเป็นบ้าเป็นบอแท้
มึงมาจังเลย
หัวทั้งสองนี่ไหม
อันนี้ก็ได้ข่อยตอนเมา
เออได้จันเมา
แมนเราเมาแล้วเราปั้มข่อยมือนั่น
เอ้ย แม่นวะเมาเราปั๊มของวะ
บักหามึงยอมรับเลยเนาะ
เราตัว
เออ
มือนั่นเราตัวข่อยแล้วเรามอมเหล่าข่อยแล้วเราพาข่อยไปห้องน้ำเนี่ย
เออ
อันนี้ก็
เอาเป็นล่ำอยู่ห้องน้ำ
เมียบ่อยู่กับพาข่อยเข้ารีสอร์ท
ว้ายมาทางหาเบาเด้อ
สรุปว่าผัวข่อยทั้งสองข่อยสิเฮ็ดจังไดบัดนี้เอา ไป
เดี๋ยว
น้ำกันทั้งสอง
บ่ไปต้องกันทั้งสองบ่ได้หรอก
ห่วย
บ่ได้
เฮ็ดจังไดสั่น
เลือกเอา
นี่ไหม
เลือกเอา
เลือก
จะกิน
เนี่ย
บ่เลือก
ทั้งพ่อทั้งลูกคน
บ่เลือกผัวทั้งสองกับไปทั้งสอง
มันแม่นไหวยันแม่นอยู่วะเจ้าไปพาเขาไปอยู่วะ
อ๋อคือบ่หนาเป็นจังซี่ตะกี้
เดี๋ยวสิไปบอกไอ้เนี่ยเขามาถามกันมึงจะหน่อยเด้อตายอยู่นี่นะเปิ้น
เอา
ห่วยห่วยห่วยบ่ได้ดิ
คันเมียเรามาถามแล้วข่อยสิไปอยู่ไสบัดนี้
เอาก็สิได้ถามตัว
ข่อยก็สิบ่ได้ถอดเกิบแลนติ
มันแม่นตัวอุปโลกขึ้นมามันตัวถั่วขึ้นมาจะถั่วได้บ่แม่นแนวถั่วได้นี่
ตัวเฮ็ดหยัง
กันแม่น
อันนี้ได้การตอนเมา
แม่น
ข่มขืนโตตอนเมา
แล้วข่มขืนข่อย
ห่วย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 
อันนี้เมียบ่อยู่
เมียบ่อยู่
นางฝนบ่อยู่พาเขาไปรีสอร์ท
อย่ามาหาเบาเด้ออย่ามาหาเบาเด้อ
พาข่อยไปรีสอร์ท
คันแม่นอีนั่นเด้อ ต้องพิสูจน์ มันต้องมีตุ่มแมงวัน เอามาเบิ่งดู
เดี๋ยวได้ไปเอิ้นเมียเขามาเดี๋ยวไปเอิ้นเมียเขามาเดี๋ยวไปเอิ้นเมียเขามา
อีนี่มันตัว
เจ้าเป็นกรรมการ
เออ
เออ
เดี๋ยวจะเอิ้นเมียเขามา
ไป
ห่วยมันหาเลี้ยงกูได้นี่
เอาเว้ากันนี่กับเมียเขานี่
บ่หยัง
นี่คือเป็นซี่
บ่หยัง
ลุงสิบอก คือ นางนี่บอกว่าไอ้ยันเป็น
มึงจะไปแสงมาเนี่ยนั่ง
บอกครับ
เป็นผัวกัน
นั่ง
ปวดขี้
มึงไม่ต้องมาปวด บ่เฝ้าบ่เฝ้าขี่
เออ เออ ว่ามันแตกให้มันแตกหากันมัน
ปวดขี้
เคลียร์กันก่อน
แตกหากันนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งลง
ให้มันแตกหากัน
บ่ได้ข่อยมาฮอดบ้านแล้วมื้อนี้ข่อยบ่ยอม
นั่งก่อน เออ นั่งก่อน
นั่ง
เออ
คือเดี๋ยวนี้นี่
นานานา
ลุงสิบอกว่านางนี่ บาได้กันกับครูยักษ์นี่ ตอนที่ว่าเมาครูยักษ์ข่มขืน แล้วได้กันกับผัวมึงนี่ คือตอนที่มึงมาอยู่แล้วพาไปรีสอร์ทแม่นว่าเปิ้น
แมน
เออเอาตัดสินกันมาเรื่อยๆสู่เด้อ
เมียบางอย่าง
มื้
เออ
อนั้นเมียเรากลับแล้ว
เออ
เมียเรากลับแล้วบัดนี้เราอั่น
เฮ้ยนี่แม่
พาไปรีสอร์ท
กูก็ตาย
เราโทรให้มาถ่ายคลิปบัดนี้
เออ
บ่พาข่อยถ่ายคลิปแล้วพาข่อยไป
ไปถ่ายตรงอื่นนะ ฝึกฟังเอาเด้อ
พาข่อยไปรีสอร์ท
บ่แม่นครับ
เออ
บ่แม่น
เออ
เออ
บ่ยอมเด้ข่อยบ่ยอมเด้ยาย
บ่ยอมเออบ่ยอม
ได้ข่อยละข่อยบ่ยอมเด้
เอา
บ่ครับอยู่นี่ก็ได้ยินอยู่ครับ หูบ่หนวกครับ
บ่ยอมแม่นบ่
บ่ยอมเปิ้นบ่ยอมเด้
เออเปิ้นบ่ยอม
ขอความเป็นธรรม
เอาเปิ้นไม่ยอมนะน้ำฝนเปิ้นไม่ยอมเฮ็ดจังไดบัดที่เหนียวเออ
บ่ครับ
นาง
โอ้ยไข่
เอาสิซะเปิ้นอีหล่ะเดี๋ยว
เป็นโควิดอย่ามาใกล้
สิตัดสิน สิตัดสินให้
ตัดสินมา
เอาบักนี่ซะไป เพราะว่าผู้นั้นเขามีเมียแล้ว
เอาแต่เพิ่นเป็นผัวข่อยทั้งสองเด้ค่ะ
บ่บักนั้นเป็นบ่าว
เป็นผัวข่อยทั้งสอง
ผัวทั้งสอง
ตัวเสียวทั้งสองน่ะ
เอาทั้งสอง
เสียวทั้ง
เอามันซะเอามันซะ
โอ้ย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 
เอามันเอ๊ะ
แหมอันนี้เมียแต่กูไปเล่าสิไม่น่ามึงบอกกูบ่ต้องมากง่ายก็ได้มันบ่
บ่อยากเจ้าบ่แล้วธุระ
ก็ได้แหม
งานเจ้าบ่แล้วธุระ
ไปร้องเพลงบ่ต้องฟ้าก็ได้บ่มีเวลาไปฮับ
เออเอา
บ่มีเวลาไปฮับ
เอา เอา
แหม
กูว่าแล้ว
เออ
เออกูว่าแล้ว
เอออย่าค่อยๆบอกค่อยๆจากัน
นี่บักนั่น
ไปเยอะใครเจ้า
เออมึงยกขาแม่มึงอย่างตอนนี้
แหมเนียนน่ะไอ้บ้า
บ่ครับ
เมื่อไหร่มึงจะบอกกูไปได้ปะ
เมียของยักษ์
ว่าแล้วเป็นยังที่ใจดีแท้บอกว่าอันบ่ต้องฟ้าบ่ต้องฟ้ามากก็ได้กูบ่ได้ย่านหลังงูนี่นะค้อนกูนี่เอาปะเนี่ยนิสัย